อืมสวยงามแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ในฝาเครื่องปรุงเลย
อากาศเมืองไทยนี่ขอบอกเลยนะคะว่าร้อนแบบไม่เกรงใจใครจริงๆเลยจ้า พักเที่ยงนะคะแอนนี่ก็เลยออกไปหาอะไรดื่มแบบเย็นๆชื่นใจก่อนจะกลับมาลุยงานต่อในช่วงบ่ายค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังสู้อยู่นะคะขอให้ก้าวเดินอย่าง มั่นใจนะคะก้าวอย่างสม่ำเสมอถึงเราจะถึงจุดมุ่งหมายช้าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลัง ถ้าวันไหนท้อนะคะก็แค่กลับไปดูวันเริ่มต้นค่ะว่ากว่าจะผ่านมันมาได้นั้น ลำบากยากเย็นแค่ไหนนะคะ หลังเลิกงานค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่อยู่ดีๆนะคะน้องสาวสุดที่เลิฟของฉันนะคะก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้จะอาสาเป็นคนทำกับข้าวให้ดิฉันทานนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะทานได้หรือเปล่านะคะเพราะปกติแล้วนางทำเป็นอยู่สองอย่างค่ะทอดไข่แล้วก็ต้มมาม่าค่ะ นางมี energy ของความเป็นแม่บ้านสูงไหมคะทุกคนค่ะ <laughs> เริ่มต้นด้วยการตำพริกเลยค่ะวันนี้จะเป็นเมนูผัดคะน้านะคะ นี่ก็จะให้นางนะคะหั่นแบบบางๆแต่ว่ามีดบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยคมค่ะด้วยความที่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะกรุณาอย่าเซลเขียงดิฉันด้วยนะคะช่วงนี้งบน้อยค่ะก็ใช้อันเก่าๆไปก่อนนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการผัดละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นงานเสียเวลานะคะ ก็ผัดคะน้านี่ก็ทำง่ายที่สุดแล้วเป็นเมนูที่ทุกคนนะคะต้องมีติดบ้านเลยอร่อยง่ายๆเมนูบ้านๆแต่รสชาติบ่ธรรมดาเด้อ พอดีกับที่ข้าวสวยที่หุงไว้สุกนะคะ อันนี้ก็จะกินจานเล็กๆค่ะเพราะว่าเป็นผู้หญิงร่างบางตัวเล็กค่ะ ไปแล้วนะคะขอตัวไปทานอาหารกันค่ะแล้วคุยกันพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะทุกคน